จริงไม่จริงลือไทด์เอกพันธ์คลั่งรักทับทิมเลิกกินหมูเปลี่ยนศาสนาเพื่อเธอไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับนักแสดงรุ่นใหญ่วัย หกสิบสาม ปีนั้นเปิดเผยว่าเขาเลิกกินหมูมานานเกือบ สิบ ปีแล้ว จุดเริ่มต้นนั้นเกิดขึ้นในวันเกิดปีที่ ห้าสิบห้า เมื่อเขาเห็นหมูที่กำลังจะถูกส่งเข้าโรงเชือดร้องไห้ตอนนั้นทำให้ตัดสินใจเลิกกินหมูเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองแต่พอเริ่มหยุดแล้วก็ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่กินและเมื่อความรักเข้ามาในชีวิตเรื่องนี้ก็ยิ่งมีความหมายมากยิ่งขึ้นเพราะทับทิมอัญรินทร์หวานใจของเขาก็นับถือศาสนาอิสลามแม้ตอนนี้เขายังไม่พูดถึงของเรื่องการเปลี่ยนศาสนาแต่ก็ยืนยันว่าหากแต่งงานกันจริงก็ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายอยู่แล้วแม้จะอายุห่างกันถึง สามสิบ ปีก็ตามแต่ความรักของไทด์กับทับทิมนั้นก็ราบรื่นแบบสุดๆโดยไทด์นั้นเผยว่าทับทิมนั้นทำให้เขามีความสุขมากขึ้นสุขภาพแข็งแรงร่างกายดีงานก็รุ่งแล้วก็ช่วยให้เขานั้นเลิกกลัวเข็มจนสามารถฉีดวัคซีนได้ที่สำคัญนั้นความรักครั้งนี้ได้รับไฟเขียวจากคุณแม่ของทับทิมแล้วและลูกสาวของสามคนของไทด์เอกพันธ์นั้นก็ไม่ติดปัญหาอะไรแถมยังสนิทกับทับทิมอีกด้วย